ช่างหลายคนอาจเคยเจอปัญหาแบบนี้ เครื่องมือไฟฟ้าทำงานไม่เต็มกำลัง บางทีหัวปลั๊กไหม้ หรือสายร้อนตอนใช้งาน รู้ไหมคะปัญหาเหล่านี้เกิดจากการใช้สายไฟผิดขนาด สายไฟ VCT เป็นสายไฟแบบยางนิ่มสองชั้น ออกแบบมาสำหรับเครื่องมือช่างโดยเฉพาะ สาย VCT แต่ละขนาดรับรองกระแสไฟไม่เท่ากัน เครื่องใหญ่กำลังไฟสูงต้องใช้สายใหญ่ขึ้น ถ้าใช้สายเล็กเกิน กระแสไฟจะเกิน สายร้อน หัวปลั๊กไหม้ เสี่ยงไฟฟ้าลัดวงจรได้เลย จำไว้ค่ะ เลือกสายให้ตรงกับกำลังเครื่องมือ ใช้งานปลอดภัย เครื่องไม่พัง สายไม่ไหม้ สาย VCT คุณภาพดี มีหลายขนาด ร้านทรงธรรมการไฟฟ้า ของครบช่างไว้ใจได้ค่ะ